ทุกคนนะครับ วันนี้ผม MonDEV ครับ วันนี้จะมา สอนอ่า เติม cash แล้วได้หน้ากากฟรีนะครับอ่า ทำตามนี้เลยนะครับ อ่าจะเห็นไอคอนในเว็บที่เขียนว่า พี บี ไอ ซี สองพันสิบหก Promotion นะครับ ฉลองแชมป์โลกแลก cash รับไอเทมฟรีคลิกเข้าไปนะครับ อ่าแล้วเลื่อนลงมานะครับ อ่า จะเห็นรายละเอียดมันนะครับมาตามนี้เลย ฉลองที่ทีมไทยคว้าแชมป์ พี บี ไอ ซี สองพันสิบหก นะครับ เพียงแลก cash เข้าเกมก็ได้หน้ากากไปใช้ฟรีๆครับ หรือ แลกครบตามกำหนดก็จะได้ปืนนะครับ หรือหน้ากากนะครับ ส่วนที่ผมจะมาแลกให้ดูนี่คือหน้ากากครับ มา ระยะเวลาโปรโมชั่น ยี่สิบแปด กันยาถึง หก ตุลานะครับ สามารถกดรับได้ถึงวันที่ สิบ ตุลานะครับ รายละเอียดโปรโมชั่นนะครับ แลก cash เข้าเกม ห้าสิบ บาทได้หน้ากาก พี บี ที ซี หนึ่งวันนะครับ อ่า ส่วนแลกเข้าเกมครบ สองร้อย บาท หรือ สองหมื่น cash นี่ได้ kit พี บี ที ซี เจ็ด วันนะครับ ส่วนแลกอาร์คนี่เติม สี่ร้อย นะครับ ได้ อาร์ค พี บี ที ซี สิบ วันนะครับ มา ต่อหนึ่ง ไอ ดี สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าเติมครบ คือถ้าเติมครบ สี่ร้อย นี่ได้ทั้ง สาม อันเลยครับ อ่า ก่อนอื่นผมจะมาเติม บัตรทูก่อนนะครับ อ่า นี่คือบัตรที่ใช้แล้วนะครับ ใครจะเอาไปเติมนี่เติมไม่ได้นะครับ อย่าเสียเวลาเติมเลยนะครับ อ่า คือเลขบัตรที่ผมใช้แล้วนะครับ อ่า เติมรอสักครู่ อ่า เติมผ่านแล้วนะครับ จะได้เชลมา เจ็ดสิบห้า เชลนะครับ อ่า อ่า ผมคลิกเข้าร่วมกิจกรรมก่อนนะครับ ล็อกอินด้วยบัญชีการีน่านะครับ อ่า ตอนนี้ยังเห็นว่า cash ยังศูนย์อยู่นะครับ เพราะผมยังไม่ได้แลก ตังเข้าเกมนะครับ มา อ่า เห็นไหมครับ ห้าพัน cash นะครับ อ่า ก็ไปเข้าที่เมนูเติมเงินก่อนเลยนะครับ แลก cash เข้าเกมนะครับ อ่า มีอยู่ เจ็ดสิบห้า เชลนะครับ แลกเลยนะครับ ห้าพัน cash เจ็ดสิบห้า เชล แล้วกดยืนยันไปเลยนะครับ อ่า รอสักครู่นะครับ อ่า ได้แล้วครับ คุณได้ทำการสั่งซื้อ cash สำเร็จแล้ว อ่า ต่อไปก็เข้ามาที่หน้าเดิมนะครับ มา ให้ทำการกด refresh นะครับ อ่า เมื่อ refresh แล้วจะเห็นว่ารวม cash เรามี ห้าพัน นะครับ แลกได้แค่หน้ากากนะครับ เพราะผมเติมไป ห้าสิบ บาทนะครับ ห้าพัน cash อ่า ก็กด รับเลยนะครับ อืม จะเห็นว่าถ้าเติมครบ สองร้อย นี่หรือ สองหมื่น cash จะได้ kit นะครับ ตอนนี้ยังรับไม่ได้นะครับ เพราะผมยังไม่ได้เติมครบตามที่มันกำหนด ส่วนเติมครบ สี่หมื่น cash หรือ สี่ร้อย นี่จะได้ อาร์ค พี บี ที ซี สิบ วันนะครับ อ่า ยังรับไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะผมยังไม่ได้นี้ อ่า กดรับหน้ากากเลยนะครับ ยืนยันรับ ยืนยันรับไอเทมนะครับ อ่าเมื่อยืนยันแล้วอ่าของรางวัลส่งไปยัง ไอ ดี ของคุณเรียบร้อย ต่อไป ก็ไปดูกันในเกมเลยนะครับ ว่ามันจะเข้าหรือเปล่า อืม อ่า นี่เราอยู่กันในเกมนะครับ ตอนนี้ก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ได้หนึ่งวันนะครับ ได้มาฟรีๆนะครับ บางคนบอก โอ้ได้แค่นี้จะเติมมาทำไม อ้าว นี่มันของฟรีนะ ไม่ได้ไม่ได้ซื้อซะหน่อย อ่า นี่นะครับ หน้ากาก พี บี ที ซี อ่า ไม่เปิดเก็บไว้นี่แหละ ได้มาฟรีๆก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เราก็ได้แคชของเราด้วย อ่า หากชอบใจ